คุณผู้ชมครับทั้งคุณเอกแล้วก็คุณโอ๊ตเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องน้ำเสียงแล้ว
ครับ
ทั้งคู่ไม่มีใครเป็นรองกันเลยแต่ทั้งสองคนก็อดที่จะกังวลเวลาขึ้นโชว์บนเวทีจริงๆไม่ได้ครับ
ครับผมเขาทั้งสองครับพบปัญหาอะไรจึงทำให้เขาเนี่ยต้องกังวลมากขนาดนี้ไปฟังจากพวกเขากันเลยครับ
ก็ดีครับรู้สึกดีกว่าเดิมครับดีกว่าตอนที่ซ้อมกับเปียโนเพราะซ้อมกับเปียโนรู้สึกว่า หูมันได้ยินไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ซ้อมกับวงมันมันมันเข้ากันดีครับ
จะต้องเป็นโชว์ที่สนุก เพราะว่าดนตรี arrange ใหม่ แล้วก็บอกว่า รับรองว่าผมกับน้องเอกเนี่ยจะสร้างโชว์นี้มาให้ประทับใจคนดูแน่ๆ
อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขาแย่งที่นาไปแล้ว
สิ่งที่ผมหวังไว้มันมันก็ได้ได้สูงสุดแล้วครับผมทำเต็มที่ทุกๆทุกๆครั้งที่ขึ้นเวทีทุกๆครั้งที่ซ้อม ต่อไปมันคือกำไรทั้งนั้นครับไม่ว่าผมจะตกรอบหรือว่าเข้ารอบครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ ทำให้ทุกคนภูมิใจครับผมเป็นคนสุพรรณเกิดที่สุพรรณผมจะทำให้ครอบครัวของเรา เป็นที่รู้จักของทุกคนครับ
เซฟแล้วนะเนี่ยเดือนละไม่เท่าไร ไม่พอยาไส้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เอกเป็นคนแบบว่าฮะร่าร่าเริงเฮฮาอะไรเงี้ย เราก็อยู่ด้วยแล้วก็ขำขำไปกับเขาอะไรเงี้ยครับ คือลึกๆแล้วอ่ะไปเป็นคนพยายามคิดแง่บวกว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วมันจะจะดีจะร้ายจะยังไงเราก็อย่าไปคิดตรงนั้น
ใจไม่กล้า อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขาแย่งที่นาไปแล้ว
วิญญาณแม่ยกดิฉันเข้าสิงเลยอะ แต่เป็นคู่ที่ทำให้เห็นถึงถึงระดับของชนชั้นเหมือนกันนะคะ มีชนชั้นแรงงานนะคะ แล้วก็ ชนชั้นของผู้บริหารนะดูจากการแต่งตัว
ถ้าเอาความเข้ากับเพลงนะ คอสตูมคุณกินคุณเหมือนพี่แอดกว่า
แค่เสื้อผ้านี่แหละ
เออแต่ว่าลีลากับน้ำเสียงนี่ผมตัดสินใจยากจริงๆ
ที่พูดตอนแรกในในในคอนเซปต์รายการคือร้อง ร้องเพลงอย่างเดียว ตีลังกาได้เต้นได้ ไม่เกี่ยว ทีนี้มันเต้นทั้งคู่เลยนะ <laughs> เอาเป็นว่า ลีลาพอๆกัน วันนี้ ผมเลือกโอ๊ตแล้วกันครับ
ตอนก่อนขึ้นเวทียอมรับเลยว่าตื่นเต้นมาก ไม่เคยขึ้นเวทีไหนแล้วตื่นเต้นเท่าวันนี้มาก่อน ก็อยากจะฝากถึงน้องเอกนะครับว่าน้องเอกทำเก่งมากพี่ชื่นชมในความสามารถของน้องเอกจริงๆนะแล้วก็คือน้องเอกเป็นคู่ต่อสู้ที่ทำให้พี่หนักใจมากผลเป็นยังไงไม่สำคัญสำคัญที่น้องเอกทำเต็มที่แล้วแล้วพี่เชื่อว่าคนดูทางบ้านจำนวนมากเลยชื่นชมน้องเอก
ใช่
แล้วก็อยากให้น้องเอกอย่าอย่าท้อก็มีอีกหลายโอกาสที่จะทำให้น้องเอกไปถึงฝันได้